โอเค ต่อมาพบกับการพิสูจน์ทฤษฎีบทกลับของพีทาโกรัสเนาะ อย่างที่เราเคยพูดไปว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ย จะมี นิยามบอกว่า ถ้า สามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองเท่ากับ C ยกกำลังสอง ต่อมาจะเป็นทฤษฎีบทกลับของพีทาโกรัส ซึ่งทฤษฎีบทกลับ ก็จะเป็นถ้า A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองเท่ากับ C ยกกำลังสองแล้วสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทกลับว่า ทฤษฎีบทกลับเนี่ย เป็นจริงไหม โอเค ในการที่เราจะพิสูจน์นะ เราจะ พิสูจน์ด้วยการขัดแย้งกัน กับ สิ่งที่เป็นบ่งบอกของ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยเราจะพิสูจน์โดยการขัดแย้ง ก็คือ เราจะ สมมุติฐาน เราจะสมมติฐานให้ ว่า ถ้า a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองเท่ากับ c ยกกำลังสอง แล้ว สามเหลี่ยม A B C ไม่เป็น สามเหลี่ยมมุมฉาก เราพิสูจน์ ด้วยการขัดแย้งนะ พิสูจน์ด้วยการขัดแย้ง โดยเราจะตั้งสมมติฐาน ตรงข้ามกับความเป็นจริง เรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยดีกว่า โดย เรามีรูปสามเหลี่ยม ABC อยู่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวครูวาดรูปสามเหลี่ยม ABC ใหม่ก่อน โอเคต้องมีตรงนี้แหละ สามเหลี่ยมเรามีรูปสามเหลี่ยม A B C โดยที่ความยาวยาว A ยาว B ยาว C เรามีรูปสามเหลี่ยม ABC อยู่แล้วเนาะ ต่อมา เราจะกำหนด รูป สามเหลี่ยมขึ้นมาอีกหนึ่งรูป โดย เรากำหนดให้เป็น สามเหลี่ยมเดี๋ยวครูเอาสีม่วงสีจะได้แตกต่างกัน ครัวสีม่วงนะ โดยเป็นสามเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยม PQR เป็นสามเหลี่ยม PQR ซึ่งสามเหลี่ยมที่เรากำหนดให้มาใหม่เนี่ย เราจะกำหนดให้ด้าน PA PR เนี่ยยาวเท่ากับ A ด้าน QR ยาวเท่ากับ B เนาะ เราจะมาพิจารณารูปสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นมาใหม่ ครูมาไว้ข้างล่างนะ โอเค เราจะมาพิจารณารูปนี้นะ โอเค ตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสบอกว่า ซึ่งเรารู้แล้วว่าเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะ มุม R จะเป็นมุมฉาก ซึ่งในทฤษฎีบทพีทาโกรัสบอกว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากทั้งหมดยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ ด้านประกอบมุมฉาก ก็คือ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองแต่เรารู้ว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับ c ยกกำลังสอง ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ c ยกกำลังสองด้วย แต่ครูเขียนให้ชัดนะว่า c ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองด้วย แล้ว c ด้าน c เนี่ยจะเป็นความยาวของด้าน AB จะเป็นความยาวของด้าน AB โอเค ดังนั้น PQ ยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองเท่ากับ A B ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วจะได้ PQ ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ AB ยกกำลังสอง ซึ่ง PQ และ AB เนี่ยมีความยาวด้าน เราจึงสามารถหารากที่สองที่เป็นบวกได้ จึงสรุปได้ว่า PQ จะมีค่าเท่ากับ AB โอเค จะมีด้านเท่ากับ AB เนาะ อันนี้เลย โอเค นั่นคือ ด้านทั้ง3ของ PQR เนี่ยเท่ากันทุกประการกับด้านทั้ง3ของสามเหลี่ยม ABC ดังนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการโดยมีคุณสมบัติด้านด้านด้านโอเคเดี๋ยวครูทำสีให้แตกต่างกันดีกว่าโดยมีคุณสมบัติด้านด้านแล้วก็ด้านด้านโอเคแบบนี้นะแล้วบอกว่าเนื่องจากสามเหลี่ยม ABC เนี่ยเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม PQR แล้วสามเหลี่ยม ABC เนี่ยเอ้ยไม่ใช่สามเหลี่ยม PQR เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจึงส่งผลให้สามเหลี่ยม ABC เนี่ยเป็นรูปมุมฉากด้วยเจนได้ว่ามันจะไปขัดแย้งกับสมมติฐานที่เราตั้งไว้แต่ต้นว่าถ้า a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองเท่ากับ c ยกกำลังสองแล้ว ABC ไม่เป็นมุมฉากทำให้สมมติฐานในข้อนี้ไม่เป็นจริงไม่เป็นจริงนะจะทำให้สมมติฐานที่เราตั้งไว้เนี่ยไม่เป็นจริงปึ๊บสมมติฐานวางครูจะวางให้เห็นอีกครั้งนะว่าสมมติฐานที่เกิดขึ้นสรุปเดี๋ยวครูจะสรุปให้ดูว่าดังนั้นสมมติฐานไม่เป็นจริงดังนั้นสมมติฐานตัวนี้ไม่เป็นจริงเลยส่งผลให้สมมติฐานที่เป็นทฤษฎีของบทกลับเนี่ยเป็นจริงใช่เพราะเรายกการขัดแย้งมาเป็นข้อพิสูจน์ไงในเมื่อข้อขัดแย้งบอกว่าสมมติฐานไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแต่เราพิสูจน์ได้ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากซึ่งสมมติฐานเนี่ยไม่เป็นจริงก็จะส่งผลให้ทฤษฎีบทกลับของพีทาโกรัสเนี่ยเป็นจริงโอเคการพิสูจน์ทฤษฎีบทกลับของพีทาโกรัสครูข้อขอละไว้แค่นี้นะแล้วมีอีกทางหนึ่งก็คือน้องสามารถไปดูคลิปเพิ่มเติมได้ในกรณีที่ว่า ยกโจทย์มายกตัวเลขมาเพื่อใช้ในการคิดว่า ตัวเลขเนี้ย สอดคล้อง ตัวเลขเนี้ยสอดคล้องกันหรือไม่ ถ้าเป็นเท่ากัน แสดงว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่ในที่เนี้ยครู ยกที่มาโดยการไม่ใช่ตัวเลข แต่จะใช้ในการยกข้อขัดแย้งมา เพื่อให้รู้ว่า ทฤษฎีบท กลับของพีทาโกรัสเนี่ย ที่มีอยู่เนี่ยเป็นจริง โอเค ดังนั้นวันนี้ครูพี่นัทพาตะลุย ก็ขอจบ การสอนเพียงเท่านี้ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ บ๊ายบาย